อ่ะอย่าถามกันนะว่าทำไมตัวละครมันไม่เหมือนเซตเมื่อกี้มันจะมีเปลี่ยนไปตัวหนึ่ง ใช่เหตุผลมันก็ง่ายมากเลยเพราะว่า <laughs> ฉันสู้เธอไม่ได้ มัมมี่แม่งโหดเกินไปอือ มันต้องเล่นเองวะเจอหมามีต้องเล่นเองไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ตัวแม่งเถื่อนเกิน
I won't surrender.
มา
Take this! Rise, Phoenix!
ไป
You know nothing of the weight behind this.
มา ลุงซ้อนเทิร์นต่อ
Survive or be destroyed. There is no other choice.
แต่ไม่แรงเท่าไหร่
Want to see what I can do?
มาแต่ได้ซ้ำอีกทีนึง
I will dispatch you. Your end approaches.
มา ปาดเข้าไปเต็มเต็ม
No more playing nice. Dodge this!
That paradise may be unreached.
มาน่าจะทำได้เยอะสุดละ
Savor it for me.
เดี๋ยวฉันเล็งใครฉันเล็งอีฟเหรอ
Let me through!
โอเคโอเคไม่เป็นไรยังยังเล็งยังเล็งแม่อยู่
A blade knows no mercy.
มา
A veil to set you.
ปาดไว้อืม อืม
Let's begin.
มาได้อีกไหม โอเคแล้ว เปิดไปเยอะนะแต่แต่ไม่ค่อยแต่ไม่ค่อยโดนไม่ค่อย
Ready up. Feeling a little dizzy?
เออมันครอบงำหมอไอ้เหี้ยทุเรศอีสัตว์ <laughs> อีเหี้ยมันครอบงำหมอไอ้สัตว์
This!
ไอ้เหี้ยระยำชิบหายเลย <laughs> ไอ้เหี้ยตีไม่มีหงอจะอยู่ไง เนี่ย
Leave it to me.
มา
Not so fast. Who will it be?
Don't your hands hurt? Want to see what I can do?
โอเค เอาสถานะออกแล้ว อู้แม่ ง
I will dispatch you.
หา ตีหมามีโคโค เลียเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โคโคเลีย
You chose the wrong enemy. Stand down.
มา
Something for everybody.
You know nothing of the weight. Be survive or be destroyed.
มาอันนี้ ต่อเลย
There is no other choice.
กูต้อง ขอทำ damage ก่อนแม่จะทำอะไรก็
That paradise may be unreached.
ไม่รู้ไอ้เหี้ย <laughs> ต้องได้
Savor it for me.
ต้องได้ทำ damage ก่อน
Receive divinity.
มา โอเคแม่ไม่ได้ทำ damage แล้วไปกลับไปอยู่ข้างหลังโอเค
Let me through!
อืมตัวละครมันความเร็วสูงจะ
The fight is set.
มา
Fail to set you.
ปาดไปอีกอืม
Let's settle this.
ได้สามพันกว่าทำไมเบาจังวะมันไม่มีคน buff damage อ่ะมันต้องเอามาลุมอ่ะ
Want to see what I can do?
<laughs> คนมันต้องมาช่วยกันลุม มา
Take
อย่าอย่าให้ถึงตาอย่าอย่าให้ถึงตาเขา <laughs> เดี๋ยวไม่ได้เล่นไอ้สัส
Let's begin.
Let me through!
มา <laughs> ลดความเร็วไอ้สัส <laughs> ลดความเร็วให้ได้มากที่สุด โอเคไม่เป็นไร รอ
Nothing major.
รอรอมันใช้ท่าล็อกใจก่อนค่อยอันนั้น
Stand down.
Want to see what I can do? Dodge
เดี๋ยวขอรอไอ้นี่ใช้ท่าก่อน ความเร็ว
Ready? Zoning out?
ฟันมาฟันมา
I can help.
Eternal sleep is nothing.
มาได้แล้วก็ได้บัฟเลือดด้วย เยี่ยมมาก มา เอาอันนี้ให้เต็มก่อน จะ
Unnecessary.
That paradise may be unreachable.
ได้ปาดแรงๆ
Savor it for me.
อืมสี่นาทียังไม่ใกล้ที่จะตาย จริงๆที่ผมเอาไอ้เฟื่องฟูมานี่เพราะนั่นเลยนะเพราะเฟื่องฟูมันได้เปรียบนะมันล้างสถานะได้ถ้าเราเลือกบัฟ
Fine.
Take a guess.
ของเฟื่องฟูมาดี
Little.
มาเดี๋ยวเราติดอันนั้นกัน เดี๋ยวเรามันติดสถานะก่อน
I'll see you off.
ติดสถานะนี่คือแทบตายอะสถานะที่โคโคเรียกำลังจะใช้
You know nothing of the weight behind.
มา ถ้าเป็นไป ได้แล้ว
Survive or be destroyed. There is no other choice.
ทำเกาะแตกได้ก็โอกาสรอดอันนี้สูงมากเลย มาเออได้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
Dodge
เออเรียบร้อยรอด
Take this! Rise, Phoenix!
มาตีไปแล้วยึดเทิร์นมาให้ฉัน
Your end approaches.
มาแตก
No more playing nice.
เออเออเอออันนี้แหละ เออรอบนี้แม่งชิวอะ <laughs> พอเอาตัวแม่งมาโถมไอ้เหี้ยถ้าก็ถ้าเร็วกว่าไม่ได้ก็มาลดความเร็ว
Leave it to me.
แม่งไอ้เหี้ย
I'll see you off.
Don't be scared.
โอ้ย มา
Stand down.
อืม
You chose the wrong enemy.
<laughs> นี่ไงได้ใช้ล้างสถานะไอ้เหี้ย
<laughs> Something for everybody.
มาวิธีผ่านโลกห้าแบบ
Eternal sleep isn't dead.
คนมีส <laughs> นี่ผ่านด่านนี้แบบคน ฉลาดเนี่ย
Want to see what I can do? Dodge this!
I will dispatch you.
มา หนึ่งสอง หนึ่งสอง
I'll see you off.
Zoning out?
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
I can help.
จะตายห่าอืม
Receive divinity.
ฮิวฮิวเออเรียบร้อย
Repay.
ฮิวและฮิวโดนหมูด้วยเยี่ยมมาก
Watch your feet.
เออแม่แม่แม่อันตีมาไอ้เหี้ย
You impede me.
เอาเอาไก่หรืออะไรดี
That paradise may be unsavor it for me.
มา เลือดสอง เปอร์เซ็นต์ยังไงก็ชนะปิดแบบสวยๆครับเจ๊ลาก่อนนะหมัมมี่ โอ้ชนะแล้ว <laughs> ชนะแล้วโว้ย
This sword needs sharpening.
เย้พิชิตโลกสำเร็จ ยอ โอเคไปละ thank you หลายๆ ไปละบาย เอ้ยสองพันแปดร้อยแต้มบ๊ายบาย